Pajero นะคะ รุ่นยอดนิยมตอน 2.5 ดีเซล VG Turbo 178 แรงม้าไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะล้อแม็กก้านใบพัดใหญ่ๆ RS7 นะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกเรียบร้อยนะคะกุญแจก็เป็น Immobilizer นะคะ แล้วก็ เป็นทรงกลมเนาะแต่แข็งแรงนะคะ เห็นอย่างนี้นะ เหมือนเป็นเบาะไฟฟ้าให้มาทั้งคู่หน้าเลยนะคะโทรศัพท์ได้ดูหนังฟังเพลงได้นะคะ มี GPS นำทางด้วย โอ้โห ดีงามมาก ๆ เลยนะคะออโต้แล้วก็มี Paddle Shift ด้วยนะคะ โอ้กว้างมากสะดวกสบายมาก สะอาดตามากนะคะตอน 3 เราต้องการขนของเยอะๆ เจี๊ยบชอบปาเจโร่ตรงนี้ เจี๊ยบขายเพียงแค่ 478,000 บาทเท่านั้นนะคะ ปี 2012 ตัวท็อป GT VG Turbo นะคะค่ะ ออกรถ 8 บาท ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ